สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของหุ้นไทยนะครับ แนวโน้มแกว่งตัว อิงพักฐานตามภูมิภาคจับตาเงินเฟ้อสหรัฐนะครับ ก็ราคายังคงทรงๆตัวนะครับ ตัว set ของไทยนะครับ จะมีโอกาส ดีดกลับขึ้นไป ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าจุดนะครับ ต้องรอจังหวะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านต้องต้องติดตามดูนะครับเรื่อยๆนะครับ จะไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ อาจจะลงมาหลังเดือนเมษายนนี้นะครับ เร็วนี้ก็จะค่อย sideway ขึ้นไป แต่จังหวะนี้ก็คือยังคงจะค่อยๆย่อตัว sideway ไปด้านข้างนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ สามจุด สอง จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าจุดแปดสาม จุดนะครับ ส่วน set ก็ลบอยู่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง จุดนะครับ ยังคง sideway แล้วก็ตอนบ่ายก็อาจจะดีดกลับขึ้นมาเป็นบวกสีเขียวก็ได้นะครับ ตัวราคาทองคำนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าเขาก็จะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาก่อนที่จะพุ่งตัวขึ้นไปต่อนะครับสำหรับราคาทองคำ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเก้า ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent Spot นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าหก บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสามสี่ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ยังคง sideway ตัวในข้างเช่นเดียวกัน ราคาเงินบาทนะครับ ดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ค่าเงินเยนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก จุดเก้าห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทีนี้เราจะไปดู Most Active Volume นะครับ ก็คือนักลงทุนนิยม เข้าตัวใดมากที่สุด ห้า ตัวแรกนะครับ มาตัวแรกก็คือตัว เอ เจ เอ นะครับ หลังจากที่ร่วงลงไปนะครับ ชนฟอร์นะครับ ในวันก่อน วันศุกร์ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ ลงไปต่ำสุด ทีนี้ก็จะเป็นจังหวะทำกำไรนะครับ โดยนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุด อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด จุดศูนย์จุดสองเจ็ด สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงลบอยู่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ P ไม่มี U ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าประกาศผลการดำเนินงาน เอส สี่สิบห้า ต้นปีนะครับ คือ สาม เดือนก็คือต้องรอประมาณมีนาคมนี้นะครับ สิ้นเดือนมีนาคมก็จะประกาศ ผลการดำเนินงานไตรมาสแรก ถ้าออกมาดีตัวนี้จะพุ่ง เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าตรงนี้ตอนนี้ราคาตอนนี้ต้องเข้าช้อนเอาไว้ก่อนนะครับ ไปดูราคากันนะครับ จากกราฟของเขานะครับ เห็นว่าจังหวะของเขานะครับ ยังคงจะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ มีการย่อตัวลงมาแรงนะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็ อาจจะ อาจจะกลับไปที่ตอนนี้ก็ได้แต่ว่า ลักษณะของแท่งเทียนยังไม่ได้เป็นแท่งเทียน rebound นะครับเพราะฉะนั้นราคาอาจจะย่อตัวต่อตัวต่อในวันถัดไป ถ้าแนวโน้มแบบนี้ก็อาจจะลงมา ชนเส้นสองร้อยวันได้นะครับ ถ้าราคาแบบนี้นะครับอาจจะลงมาชนเส้นสองร้อยวัน ที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บาทได้นะครับเราก็รอซื้อที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เลยแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งดีดกลับขึ้นไปนะครับ ยังไงก็รอที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ซื้อล่วงหน้าทิ้งไว้เลยนะครับราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง อาร์ เอส ไอ Sideway กลับขึ้นไป โอ บี วี ก็ Sideway ถึง Sideway up ไปนะครับแล้วก็ volume ยังคงเป็น volume ขายอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหกเจ็ด million นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ เอ เจ เอ นะครับเรายังคงแนะนำว่าให้รอมันต่ำต่ำกว่านี้อีกนะครับจะสามารถลงต่ำได้ อาจจะลงไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บาท นะครับสำหรับ เอ เจ เอ นะครับตัวนี้เป็นตัวแรก มี volume เข้ามา แปดสิบห้าจุดหกหก million นะครับแล้วก็มี value อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดเก้า million นั่นเองนะครับ ถัดมาตัวที่สองก็ยังคงเป็น TTB นะครับหลังจากที่ห่างหายจาก Most Active Volume ไปตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาใน Most Active Volume แล้วก็มี Volume เข้ามาเป็นระดับสองอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ด million แล้วก็มี Value อยู่ หนึ่งร้อยสามจุดห้าแปด million นะครับ วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ ยังคงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ตอนนี้ก็ลบลงไปนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ไปดูสามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ย่อลงไป หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี เก้าจุดเจ็ดแปด เท่า มี yield อยู่ ห้าจุดหกสี่ มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นะครับ ไปดูในกราฟเขาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ยังคง ตัวนี้นะครับ เมื่อนะครับเมื่อ Bollinger Band บีบตัวเข้าไปหากันนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบตัวเข้าไปหากันเนี่ย มันจะเป็นจังหวะที่ราคาจะเลือกข้างนะครับ ตัวนี้ราคาจะเลือกข้างแล้วเลือกข้างแล้วจะเป็นอะไรเกิดขึ้นนะครับ เลือกข้างก็จะทำการ พุ่งแรงขึ้นไปของราคานะครับ หรือจะพุ่งต่ำลงมาของราคาเพราะฉะนั้นตัวนี้ น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ราคากำลังเลือกข้างถ้าเลือกข้างอยู่ ฝั่งด้านบนของ Bollinger Band ก็คืออยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ อันนี้เราต้องรีบเข้าช้อนไว้เลยนะครับสำหรับ TTB เพราะว่า เขากำลังจะประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ถ้าผลออกมา ได้กำไรตัวนี้ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปเพราะนั้น ต้นทุนตอนนี้ก็สมควรอยู่ที่ประมาณสัก ราคาตอนตอนนี้นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ หนึ่งจุดแปดหก แล้วมีโอกาสพุ่งขึ้นไป ทันทีทันใดนะครับที่ราคา สองบาท สิบห้าสตางค์นะครับ จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression นะครับบอกราคาเพราะฉะนั้น เร็วๆนี้ ที ที บี จะพุ่งแรงขึ้นไปชน สองจุดหนึ่งห้า นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังชี้กลับขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ก็กำลังอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดแล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway รอจังหวะเวลา ประกาศผลการดำเนินงาน เอส สี่สิบห้า ออกมาราคาจะพุ่งขึ้นไป ไม่เชื่อรอดูนะครับอีกไม่กี่วันนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด นะครับก็อีกประมาณใกล้ๆหนึ่งเดือนนะครับรอประกาศผลออกมาก็ประมาณสัก ประมาณสามสิบวันนะครับก็คือรวมเป็นหนึ่งเดือนไปเลยนะครับกับสิบเอ็ดวันที่เหลือนี่นะครับ ก็รอดูประกาศผลการดำเนินงานออกมาไตรมาสแรก ราคาจะพุ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคา สะสมต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก ส่วนราคาพุ่งก็คือขึ้นไปที่ สองจุดหนึ่งห้า บาท ทีนี้เราก็จะได้เห็นราคาของ ที ที บี ขึ้นไปที่ สองจุดหนึ่งห้า บาท ในอีกประมาณใกล้ๆเดือนนี้นะครับ ราคาก็ไม่เกินเดือนสองเดือนนี้นะครับราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับรอเก็งกำไรทำกำไรได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ผ่านไปตัวที่สามนะครับของวันนี้นะครับ T-Poly นะครับ มี volume เข้ามาเป็นระดับที่สามอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองสาม million แล้วก็มี value อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเก้าหก million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปตั้ง สิบเจ็ดจุด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์นะครับ แล้วก็สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง สตางค์นะครับ ก็ ไทย โพลีคอนนะครับ ก็ ติดตามกันไว้นะครับเพราะว่าราคาคง sideway บวกขึ้นมาเราก็ไปดูกราฟของเขากันนะครับ กราฟก็บอกว่าราคายังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ และพุ่งขึ้นไปเหนือเส้นสองร้อยวันเรียบร้อย ทีนี้ก็ราคาก็เลยกลับมาที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปทำ new high ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ราคาก็ถือว่าสูงทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังบอกว่ายังคงขึ้นต่อได้อีกนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ชน overbought เสร็จพอชนเสร็จเนี่ยราคาจะต้องย่อลงมานะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับท่านนักลงทุนครับ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway ไปด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาจะเริ่ม sideway ออกด้านข้างเพื่อเปลี่ยนเทรน ตอนนี้เทรนยังคงเป็น trend sideway ถึง sideway down นะครับ เทรนก็คือแนวทางของราคานะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสตัวนี้พอเปลี่ยนเทรนเสร็จเขาจะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับให้เป็นขาขึ้น แต่ดูเหมือนว่าราคาจะเปิดกระโดดพุ่งมาเป็นสีเหลืองไอ้สีสีเขียวสีเขียวเรื่อยๆนี่ ราคาจะเปิดบวกต่อไปนะครับแล้วก็ sideway ไปด้านข้างต่อ ถือว่าทำกำไรต่อไปสำหรับ T-Poly นะครับ ถัดมาตัวที่สี่ก็คือสิรินะครับ สิริวันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับสิริยังคงทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รอประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็สี่ สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ สองเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ห้าเท่านะครับขยับขึ้นมานิดหน่อย อ่า yield อยู่ สิบจุดเก้าศูนย์ นะครับและ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดกรอบ linear regression สูงสุดนะครับ กรอบ linear regression สูงสุด ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งจุดแปดสอง จะพุ่งขึ้นไปที่ราคาประมาณ อ่า อ่าราคาประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับหรือขึ้นไปสองบาทเลยก็ได้นะครับ อาจจะไปที่สองบาทนะครับ ก็รอลุ้นทำกำไรต่อไปนะครับเพราะว่า สิริ ยังคงมีโอกาสทำกำไรแล้วก็ราคาจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็การบีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band นะครับ ยังบอกว่าราคาจะบีบตัวแล้วพุ่งขึ้นไปอย่าง รุนแรงนะครับ ราคาก็มีโอกาสจะไปที่สองบาทนะครับสำหรับสิริ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ โอ บี วี นะครับ โอ บี วี แม้ว่าจะ sideway down แต่ว่าถ้าราคาหรือ เอฟ สี่จุดห้า ประกาศออกมาราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป ก็รอลุ้นทำกำไรเก็งกำไรได้เลยนะครับสำหรับสิรินะครับ ควรจะเก็งกำไรอย่างยิ่งนะครับสำหรับสิริ โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนั้นมีสูงนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายในวันนี้ก็คือ BTS นะครับ BTS มี volume เข้ามา สามสิบห้าจุดศูนย์เก้า million แล้วก็มี value อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า สตางค์นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สามจุดหกศูนย์ สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มีแต่ว่ามี yield อยู่ หกจุดศูนย์เจ็ด อี พี เอส อยู่ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ แล้วก็ไม่มีการปันผลนะครับหุ้นนี้ไม่มีการปันผลแต่ คงจะทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ BTS นะครับ ก็ การพิพาทต่างๆก็อยู่ในศาลอยู่อะไรพวกนี้นะครับ ก็เห็นว่ากำลังจะมีโอกาสที่ดีนะครับ ราคาจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ากำลังจะเลือกข้างนะครับ Bollinger Band ก็กำลังจะบีบเข้ามากันแล้วก็ราคาก็จะเลือกข้างยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะซัดขึ้นไปที่ อาอาจจะไปชนเส้นสองร้อยวันที่ราคาเจ็ดบาท ศูนย์ศูนย์แปดสตางค์นะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับกำลังจะโดดอาจจะกำลังจะวกกลับไปที่เส้น zero นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope อยู่ในฝั่งบวกนะครับ เช่นเดียวกับ อาร์ เอส ไอ กำลังดีดกลับขึ้นไปที่ สามสิบเจ็ด จะไปที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกับ โอ พี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up แม้ว่าช่วงจังหวะเวลานี้มี volume เป็นสีแดงนะครับ volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังไม่มั่นใจแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ Parabolic สาร์ กลับมายอมอยู่เป็นขาขึ้นนะครับ Parabolic SAR คือจุดไข่ปลานี่เอง ทีนี้ก็บอกว่าราคาจะเป็นจังหวะ side up ขึ้นไปด้านบน อาจจะไปชนราคา เจ็ด บาทก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ เรียนท่านเก็งกำไรได้เลยนะครับสำหรับตัว บี ที เอส นะครับ ยังไงรอติดตามนะครับว่า บี ที เอส จะเป็นไปจังหวะตามที่เราเรียนให้ท่านทราบแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูง ไว้พบกันกับคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.